10 ข้อที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าผู้หญิงกำลังเสียเวลาเปล่า ข้อที่ 1 ถ้าคุณเริ่มตะหงิดตะหงิดว่าคุณถูกเขาชิ่งแบบมึนๆตลอด ตัวอย่างเช่น เขามักจะปิดประตูใส่และพูดว่าผมต้องไปแล้วนะ หรือพูดว่าไว้ค่อยคุยกัน ซึ่งมันหมายถึงผมจะโทรหาเมื่อถึงคิวของคุณ และอย่าไปฟังคำพูดตลดตอแหลอย่าง ผมคิดถึงคุณจัง เขาพูดเพราะอยาก featuring กับคุณเท่านั้นแหละ ถ้าเขาคิดจะจริงจัง ผู้ชายจะไม่หายหน้าไปเกินอาทิตย์หนึ่งหรอกค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าคุณได้เจอเขาอาทิตย์ละชั่วโมง ไม่ได้ไปดูหนัง ไม่ได้ไปเจอเพื่อนของเขา ไม่ได้ไปกินข้าวด้วยกัน นี่มันคบกันแบบเล่นๆแล้ว พอไม่โทรหา เขาก็ชอบพูดว่าผมไม่ค่อยชอบคุยโทรศัพท์ ชัดเลยทีนี้ เพราะเขาจะสม่ำเสมอกับผู้หญิงที่เขาใส่ใจ และไม่ปล่อยให้ผู้หญิงที่เขารักต้องรอเก้อ ข้อที่ 3 ผู้ชายหลายคนชอบบอกว่างานยุ่งมาก แต่จริงๆแล้ว งานอะไรมันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการสร้างความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขาต้องการจะจริงจังด้วยเลย ถ้าเขาอยากเจอเธอ ยังไงเขาก็ต้องหาเวลาว่างมาเจอให้จนได้ ข้อที่ 4 ถ้าผู้ชายเกิดยุ่งขึ้นมาก เขาจะบอกเวลาที่แน่นอนว่าจะโทรกลับหาคุณเมื่อไหร่ เช่น ผมยุ่งมากเลยตอนนี้ ไว้ผมจะโทรหาคุณอีกทีตอน ระบุเวลา เขาจะบอกวันและเวลาที่แน่นอนกับคุณ ถ้าเขาพูดแค่ เดี๋ยวผมโทรกลับไปนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ นั่นก็เป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้เคารพคุณเลย ก็เหมือนกับตอนที่เขาไปต่างจังหวัด เขาจะบอกเวลาที่แน่นอนที่สัญญาณขาด ไม่สามารถติดต่อคุณไปได้ ซึ่งมันก็ต้องไม่ใช่ทั้งอาทิตย์แน่ๆล่ะ ข้อที่ 5 เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มได้ยินเขาพูดว่า แบตหมด สัญญาณไม่ดี หรือลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ เขาก็เริ่มไม่จริงใจคุณแล้วนะ ข้อที่ 6 ถ้าผ่านไป 2 ปี แล้วเขายังไม่ให้กุญแจห้องกับคุณแล้วก็ คุณยังไม่เคยเจอสมาชิกในครอบครัวเขาอีกด้วย หรือว่าเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องการอยู่ด้วยกัน และการแต่งงานเลยสักครั้ง เชื่อเถอะค่ะว่ามันไม่มีทางคืบหน้า เพราะเขาไม่ได้อยากให้มันคืบหน้าไง ข้อที่ 7 ผู้ชายหลายคนชอบเก็บผู้หญิงไว้เป็นตัวสำรอง ถ้าเขารู้ว่าคุณ standby รอเขาเสมอ เขาก็จะคิดว่ายังไงซะคุณก็ต้องการเขา งั้นก็เก็บไว้เป็นตัวสำรองดีกว่า เอ๊ะ จะเอาใครมาเป็นกิ๊กเพิ่มอีกดีนะ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวว่างตลอดเวลา หรือทำให้ผู้ชายได้ใจจนเกินไป เพราะเขาจะต้องรู้สึกกระวนกระวายบ้างว่าทำไมคุณถึงได้หายไป ข้อที่ 8 ถ้าผู้ชายพูดว่า ปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดีกว่านะ เขากำลังบอกคุณว่า เขายังไม่มีแผนการแต่งงานอยู่ในหัวเลยสักนิด ข้อที่ 9 เมื่อความสัมพันธ์ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความง่ายๆ สบายๆ และความเคยชิน ผู้ชายจะรู้สึกตั้งแต่แรกว่า ไม่จำเป็นต้องพยายาม สังเกตได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาทำก็เมื่อเขาอยู่กับคุณ เช่น เขาเดินไปส่งคุณที่รถไหม เคยขับรถมาส่งคุณที่บ้านหรือเปล่า ตอนจะเลี้ยวหายไป เขาได้บีบแตรลาไหม อย่าขับรถไปหาเขาที่บ้านตอนดึกๆ มีแต่ผู้หญิงโง่ๆเท่านั้นแหละที่ทำ ข้อที่ 10 เมื่อผู้ชายหลายคนชอบขับรถผ่านหน้าร้านเพชร แล้วสัญญากับเธอว่าจะซื้อแหวนให้ แต่ไม่เคยซื้อ หรือไม่เขาก็เปิดนิตยสารเจ้าสาวแล้วพูดกับเธอว่า ผมว่าคุณใส่ชุดนี้แล้วสวยกว่ายายคนนี้อีก แต่ก็อ้างว่าต้องได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือนก่อน ถึงจะซื้อของเหล่านั้นให้กับคุณได้ ที่เขาพูดอย่างนี้ก็เพื่อที่จะให้ความหวังและเก็บคุณไว้ใช้งานยาวๆยังไงล่ะ ผู้หญิงร้ายผู้ชายรัก